สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือหนังไทยเก่าปี สองพันห้าร้อยสี่ เรื่องดัชนีนางนะครับ พระเอกอยู่ซ้ายมือคือคุณแสนสุรศักดิ์ ส่วนนางเอกก็เป็นคุณพิศมัยวิไลศักดิ์นะครับ เป็นผลงานของคุณสุพรรณรามพันธ์นะครับ ดัชนีนางก็คือดัชนีไฉไลนะครับ นี่คือต้นเรื่องของเรื่องเสือน้อยนะครับ หรือว่าดัชนีน้อยนะครับ นี่คือจ่าอยู่นะครับ คุณภูลสวัสดิ์ธีมากรนะครับ แล้วก็ลิงจ๊อกนะครับ หนังเรื่องนี้เรามีนี่หม่อมหลวงประสิทธิ์หม่อมราชวงศ์ประสิทธิศักดิ์สิงหรานะครับ หนังเรื่องนี้เรามีฟิล์มจบเรื่องนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ต้องช่วยกันต่อเติมแล้วก็ตัดต่อนิดหน่อยนะครับ เราเคยทำฉายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอามาลง YouTube ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าสมัยนั้นเราใช้วิธีวางเสียงเพลง background จากเพลงต่างประเทศนะครับ ซึ่งติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับ เอามาลงใน YouTube ก็จะถูกแจ้งติดลิขสิทธิ์นะครับ ช่องของเราก็จะมีปัญหาตามมานะครับ ก็เลยลงไม่ได้นะครับ ถ้าจะลงก็ต้องพากย์เสียงกันใหม่นะครับ วางเสียง background กันใหม่นะครับ วันนี้ก็เลยนำเป็นตัวอย่างมาให้ดูสั้นๆก่อนนะครับ ว่าเราจะมีหนังเรื่องดัชนีนางนะครับ แล้วก็มีบทพากย์แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าว่างๆนะครับ ก็คงจะต้องหาเวลาพากย์แล้วก็เอามาลงฉายกันอีกครั้งนะครับ ในช่อง YouTube ชุมทางหนังไทยนะครับ แต่ว่าวันนี้ดูเป็นภาพตัวอย่างนะครับ ให้เห็นสภาพของหนังนะครับ นี่เป็นฟิล์มเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ผู้ที่ทำไฟล์ภาพก็คือคุณโหน่งนะครับ คนคนทำไฟล์ภาพเก็บไว้นะครับ โดยผู้ที่ออกสตางค์ก็คือคุณจุ๊บคลาสสิกมูวี่นะครับ เป็นคนออกสตางค์ทำไว้นะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ทำให้วันหลังเราจะได้เห็นหนังแบบนี้อีกเยอะนะครับ ฟิล์ม สิบหก มม แบบนี้สมัยก่อนนั้นหายากนะครับ แทบจะมีไม่กี่ก๊อปปี้นะครับ โชคดีนะครับที่หลงเข้ามาในกลุ่มเรานะครับ เราก็เลยมีโอกาสฟื้นชีวิตให้หนังนะครับ เรื่องนี้เคยทำไปฉายที่หอภาพยนตร์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ คนดูก็ไม่เยอะหรอกครับ ดูประมาณไม่เกินร้อยคนนะครับ แต่ว่าใน YouTube นี่ผมเห็นคนดูบางทีคลิกดูเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าติดขัดอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้านำมาลงแล้วจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ช่องก็จะมีปัญหานะครับ ก็คงจะต้องรื้อกันใหม่นะครับ พากย์เสียงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงจะนำมาฉายได้นะครับ ช่วงนี้ก็เลยนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับว่าช่อง YouTube ชุมทางหนังไทยของเรายังมีหนังไทยตกค้างอีกหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เราจะเน้นไปที่ฟิล์มหนัง สิบหก มม นะครับ เนื่องจากว่าเป็นหนังที่หาดูได้ยากนะครับ ส่วนหนัง สามสิบห้า มม หรือว่าที่มี วี ซี ดี มี ดี วี ดี มีวิดีโอ ออกจำหน่ายตามท้องตลาดแล้วเราก็พยายามลดจำนวนลงนะครับ ที่จะไม่ให้มีหนังแบบนั้นนะครับ เราก็จะเน้นเป็นที่หนังซึ่งพวกเราหาฟิล์มมาได้นะครับ ไปช่วยกันตามหาฟิล์มนะครับ ช่วยกันเอาฟิล์มมาทำความสะอาดมาเช็ด เรื่องอะไรกว่าจะออกเป็นหนังได้นะครับ นี่เป็นฉากท้ายๆเรื่องนะครับ ช่วงที่ แสนสุรศักดิ์แต่งงานใหม่แล้วนะครับ ดัชนีก็ตัดนิ้วของตัวเองนะครับ ใส่ขวดส่งมาให้นะครับ ก็เป็นหนังที่เศร้านะครับ บางคนบอกว่ามีเพลงไหม ในเนื้อฟิล์มไม่มีเพลงเหลือเลยนะครับ ไม่มีเพลงอะไรเหลือเลยนะครับ เนื่องจากว่า สมัยก่อนหน้านี่นิ้วนะครับ สมัยก่อนน่าจะใช้วิธีเปิดแผ่นเสียงนะครับ เราก็พยายามดูจากบทพากย์นะครับ ซึ่งเหลือมากระรุ่งกระริ่งนะครับ แต่ก็พอที่จะ เรียกว่าอะไร เรียกว่า พอที่จะพากย์ได้นะครับ วันนี้ดูเป็นตัวอย่างสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ ให้เห็นว่านี่คือดัชนีนาง หนัง สิบหก มม ปี สองพันห้าร้อยสี่ ครับ